สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตน้อง7 วันนะคะ Limeade เนาะ ใบที่3เนาะอันนี้ใบที่4นะคะกำลังขึ้นหลอดแล้วก็กำลังจะบานวันนี้แหละ ใบแรกตัดทิ้งไปแล้วนะคะใบที่2ก็เริ่มจะมีจุดๆแล้วนะเพื่อนๆส่วนใบที่3ก็คือใบนี้นะคะ ใบที่4ขึ้นหลอดอย่างที่กล่าวมาแล้วเนาะอันนี้ฝนไม่ตกนะคะ 2-3 วันแล้วค่ะเราเพิ่งไปต่างจังหวัดกลับมานะคะมาเจอน้อง ขึ้นหลอดใบที่4พอดีเนาะ น้ำเจิ่งนองเลยค่ะเพื่อนๆอย่างที่บอกนะคะ Alocasia Limeade ในตระกูล Alocasia เขาชอบน้ำนะคะอย่างแช่น้ำอย่างเงี้ยก็จะไม่ตายเห็นไหมคะ ราก วันนั้นได้อัปเดตรากให้ดูแล้วเนาะเนี่ยค่ะเราเอา sphagnum moss โปะไว้แล้วก็รากน้องก็ชอนชัยไปนะคะ เราก็โปะอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะอันนี้ก็รอการเจริญเติบโตของน้องๆเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องเอาสายยางมาวิทน้ำออก <laughs> น้ำเยอะไปหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มาอัปเดต7 วันเนาะ ต้นไหนมีวิวัฒนาการก็คือเขาพัฒนาการ มีอะไรนู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นเราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ